สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม G-Power นะครับ G-Star Power โปรแกรมคำนวณขนาดตัวอย่างคลิปที่ สิบสาม นะครับเนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่องสถิติ Multiple Regression นะครับ สำหรับโปรแกรม G-Star Power เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปในการคำนวณหาขนาดตัวอย่าง เป็นโปรแกรมที่ให้ใช้ฟรี เป็นโปรแกรมที่ถูกแนะนำให้นิสิตนักศึกษาใช้แทนทาโร่ยามาเน่และสูตรคำนวณอื่นๆนะครับ โดยเชื่อว่าสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์แตกต่างกันนั้น ย่อมต้องการขนาดตัวอย่างที่เหมาะสมแตกต่างกันนะครับ ขนาดตัวอย่างที่เหมาะสมนั้นไม่ควรจะน้อยเกินไปหรือมากเกินไป ผู้ที่ใช้สูตรทาโร่ยามาเน่หรือสูตรสำเร็จรูปอื่นๆนะครับ มักจะไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลงผู้พัฒนาสูตรทำให้การใช้ นะครับอ้างสูตรคำนวณต่างๆนั้น ไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควรนะครับ วิธีการใหม่ๆก็ถูกนำมาใช้มากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นการคำนวณหาขนาดตัวอย่างจาก G-Star Power นะครับ ใน G-Star Power จะมีความโดดเด่นก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้คำนวณขนาดตัวอย่างโดยอิงกับสถิติที่ใช้ครับ จะยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราใช้ regression นะครับสูตรคำนวณก็จะมีเฉพาะของ regression นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้ในการคำนวณหาขนาดตัวอย่างนะครับ โดยอิงสถิตินะครับ สำหรับ multiple regression นั้นเป็นการสร้างสมการทำนายตัวแปรตามด้วยตัวและด้วยกลุ่มตัวแปรอิสระ ตัวแปรต้องมีระดับการวัด interval scale หรือ ratio scale ขึ้นไปนะครับ ตัวแปรกลุ่มหรือตัวแปรอันดับต้องปรับให้เป็นตัวแปรหุ่นหรือ dummy variable นะครับโดยที่ความสนใจนั้นเราพุ่งไปที่ความสามารถในการอธิบายตัวแปรตามหรือ R square มุ่งที่จะค้นหาอิทธิพลของตัวแปรอิสระที่มีต่อตัวแปรตาม หรือจะใช้เปรียบเทียบอิทธิพลของตัวแปรอิสระที่มีต่อตัวแปรตามนะครับหรือเปรียบเทียบสมการถดถอยพหุที่มีตัวแปรอิสระที่แตกต่างกันครับ สำหรับ การใช้นะครับ ตัว multiple regression นั้นจะมีหลายตัวนะครับ ผมจะแนะนำตัว multiple regression ที่เป็นนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือตัว multiple regression นะครับ fixed model R square deviant from zero นะครับ สำหรับนะครับตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น R square increase นะครับ increase เนี่ยนะครับ มันจะแตกต่างกันนะนะครับ ตัว R square increase นั้นนะครับ อาจจะเป็นลักษณะ R square เพิ่มขึ้นนะครับ R square เพิ่มขึ้นหมายความว่านะครับ เป็นการนำตัวแปรเข้าไปในสมการแล้วสนใจที่จะศึกษาว่า R square จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ เพิ่มขึ้น อย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น choice ที่สองนะครับสำหรับตัวนี้ผมจะแนะนำตัวแรกครับ โดยที่ข้อมูลที่เราต้องการก็คือตาราง correlation ระหว่างตัวแปรนะครับ และทำการคำนวณหานะครับ ขนาดอิทธิพลโดยใช้สหสัมพันธ์ หรือ correlation matrix นะครับระหว่างตัวแปรอิสระนะครับ เราก็เลือก determine แล้วก็จะมีตัวเลือกนะครับให้เราได้ใช้ นะครับ จากนั้นก็ป้อนตัว correlation กับตัว outcome หรือ y นะครับยกตัวอย่างเช่น ผมใช้ตัวแปรน้ำหนักเป็น outcome นะครับ ผมก็จะดูตัวแปรอิสระกับ outcome นะครับ มี correlation กันเท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ไปจุดสี่เก้าหกนะครับ จุดห้าสามศูนย์จุดหนึ่งสองสองจุดสามสามแปดนะครับ จากนั้นก็ calculate นะครับ แล้วก็ไป accept value แล้วก็ตัว calculate ตัว effect size นะครับ แล้วถึงจะไปคำนวณหาขนาดตัวอย่าง ซึ่งตัวนี้ผมคำนวณได้ สิบหก คนครับ ก็น้อยดีนะ <laughs> ผมผมว่ามันก็น้อยดีนะนะครับ ทีนี้นะครับ มาดูนะครับ อีกวิธีการหนึ่งก็คือดู correlation between predictor นะครับ มันจะมี สอง ตัวนะนะครับ ตัวแรกเนี่ยเป็น correlation ระหว่างตัวแปรนะครับ อิสระกับตัวแปร outcome ก็คือตัวแปรตาม และอีกตัวหนึ่งก็คือ correlation ระหว่างระหว่างตัวแปรอิสระนะครับ correlation ระหว่างตัวแปรอิสระก็ป้อนตาราง correlation matrix ไป แล้วคำนวณหานะครับ ตัว size effect นะครับ แล้วก็คำนวณหา n อีกทีหนึ่ง ซึ่งตัวนี้ก็ได้ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ได้ สิบหก นะนะครับ ดังนั้นนะครับ แม้จะเป็นข้อมูลชุดเดียวกันเนี่ยบางทีเนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นข้อแนะนำในโปรแกรมสถิติตัวอื่นๆ บางทีเขาก็จะให้เป็น ห้า เท่าของตัวแปร หรือ สิบ เท่าของตัวแปรนะครับ ถ้าเราใช้ตัวแปรนะครับ สี่ ตัวนะครับ ก็ประมาณสัก สี่สิบ คนนะครับ ซึ่งถือว่าน้อยมากนะนะครับ ผมมองว่าเออถ้ามองในมิติประโยชน์กับนักศึกษาก็น่าจะดีนะนะครับ เก็บตัวอย่างแค่ สี่สิบ คน ก็สามารถวิเคราะห์ Multiple Regression ได้นะครับ แล้วก็ ไม่ลำบากต้องไปเก็บถึง สี่ร้อย คนนะนะสามร้อยถึงสี่ร้อย คน ซึ่งเป็นจำนวนค่อนข้างนะครับใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องการคือ correlation matrix นะครับ ซึ่งเป็นตาราง matrix ที่ไม่ได้ยากลำบากนะครับ ท่านใดไม่รู้วิธีการคำนวณหา correlation ก็ลองเปิดในคลิปผมนะครับ ก็จะมี correlation แนะนำให้นะทีนี้เรามาดูตัว นะครับ G star power นะครับ G star power ตัวนี้นะครับ มันจะมีหลาย family นะครับ ในกรณีที่เป็น multiple regression นะครับ ถ้าเป็น t-test นั้น นะครับ ใน family t-test นะจะมี ตัวอะไรครับ binary นะครับ bivariate นะครับ regression นะครับ แต่ว่า bivariate regression นั้นนะครับ มันอาจจะไม่เหมาะกับ multiple regression นะครับ มันไม่ใช่ multiple regression ดังนั้นตัวนี้จึงไม่ใช่นะครับ t-test family t-test ตัวนี้ไม่ใช่นะ แม้ว่าจะเป็น regression แต่เป็น bivariate regression นะครับ มีตัวนี้เป็น multiple regression นะครับ แต่ว่า เป็น single นะครับ regression coefficient นะครับ ดังนั้น ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะได้นะ เราอาจจะต้องปรับไปดูที่ f-test ครับ แล้วก็ไปดูที่นะครับ multiple regression ตัวนี้นะครับ เป็น fixed model นะครับ r square deviance from zero นะนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ตัวนี้ นะครับ จากนั้น เราก็เลือก determine นะครับ determine หน้าต่างก็โผล่มานะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ ข้อมูลที่เราจะใช้นะครับ ตัวนี้นะครับเขาใช้ correlation square multiple correlation ตัวนี้นะครับ เรา นะครับจะใช้ correlation แทนนะครับ correlation matrix เพราะว่าบางทีเนี่ย ตัว correlation ตัวนี้นะครับ เราอาจจะไม่มีงานที่ใกล้เคียงก็ได้นะครับแต่ว่าเราอาจจะเลือก correlation จาก predictor นะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เลือก specify matrix นะครับเราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับก็ต้องระบุตัวแปร นะครับ predictor นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมใช้ สี่ ตัวนะนะครับ แล้วก็ป้อนข้อมูลไปครับนะครับ จุด สี่เก้าหก นะครับ แล้วก็ จุดห้าสามศูนย์ จุดหนึ่งสองสอง จุดสามสามแปด นะครับ แล้วก็นะครับ calculate แล้วก็ accept value นะครับ แล้วก็ calculate ตัว effect size นะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลไปนะครับที่ effect size ตรงนี้ จากนั้นก็มาดูครับ number of predictor เท่าไหร่ครับ สี่ ตัวนะครับ สี่ ตัวแล้วก็ calculate ดูนะครับ เราได้ สิบหกครับสิบหก คน เก็บตัวอย่างน้อยดีนะ ถ้าผมเป็นนักศึกษาเนี่ยผมจะ happy มากเลย ทำวิจัยแล้วใช้ multiple regression แล้วเก็บแค่ สิบหก คน ปัญหาคือไอ้สิบหก คนเนี่ยจะเป็นตัวแทนของประชากร ที่เราศึกษาหรือไม่นะครับ อันนี้มันก็พูดยากเหมือนกันนะนะครับอ่ะประเด็นของเราไม่ได้พูดถึงความเป็นตัวแทนนะครับ แต่เราพูดถึงคำการคำนวณหาขนาดตัวอย่าง นะครับ อันนี้ก็คือใช้นะครับ ตัว correlation between predictor กับ outcome นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ correlation between predictor ครับ นะครับ เมื่อกี้ได้ สิบหก นะครับ correlation between predictor ก็คือเราดู correlation ระหว่างตัวแปร อิสระนะครับออย่างเช่นตัวนี้ผมใช้น้ำหนักเป็นตัวแปรตามนะครับ ผมก็จะดูเฉพาะตัวแปร อิสระนะครับ ผมก็จะใช้เท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้นะครับ ส่วนสูงกับ male นะครับ ผมก็จะป้อนก่อน จุด หกสามหก นะครับ ถัดมาก็คือจุดหนึ่งสี่สี่ครับ แล้วก็ถัดมาก็คือลบนะจุด สองหกเจ็ดนะครับ แล้วผมก็จะมาที่ตัวไหน ตัวนี้ไม่ได้ไม่ใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำตัวแปรตาม ผมก็จะเริ่มต้นตัวนี้ จุดหนึ่งหนึ่งแปด แล้วก็ลบนะครับ จุดสองเก้าเจ็ดนะครับ ถัดมาก็คือลบจุดหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ ทีนี้เราก็ได้แล้วนะครับ นี่คือตัวที่ เป็น correlation between predictor นะครับ แล้วก็ calculate แล้วก็ส่ง accept value นะครับ calculate ตัวนี้นะครับได้ effect size แล้วก็ส่งมาที่นี่นะครับกำหนด predictor เป็น สี่ ตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็ calculate ตัวนี้ได้ สิบเจ็ด ตัวอย่างครับก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะนะครับ เป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะครับ แต่คำนวณด้วยวิธีการต่างกันก็ได้ n ที่ต่างกันนะครับ ดังนั้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นอะไรครับ ตัวการคำนวณหาขนาดตัวอย่างของ multiple regression นะครับ ทีนี้นะครับเออ เราก็คงนะครับใช้นะครับ correlation ระหว่างตัวแปรแฝงมาคำนวณหาขนาดตัวอย่างนะครับ ก็ไม่ยากนะครับไม่ยาก ท่านสามารถติดตามงานต่างๆ ผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ